เฮ้ย อย่า อย่า อย่า
อุ้ย
อย่า เล็ง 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 เล็งก่อน เล็งก่อน
โอ้ เตะประตู <laughs> โอ้ย เตะประตูแล้ว
ยัง ยัง ยัง
โอ้ย เตะประตูแล้ว <laughs> โอ้ย เตะประตูแล้ว โอ้ โอ้ อ่ะ โอ้ <laughs> ชุบแป้งทอดแล้วนะครับ ชุบแป้งทอด อาบน้ำเสร็จเพิ่งมานะครับผม เพิ่งมา มาแล้ว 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 โอ้ ที่นี่เป็นสนามไอโมบายของน้องสงกรานต์นะครับ โอ้ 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 เตะเสา โอ้ เตะเสา โอ้ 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 ติดนะครับ ติด ติด ติดครับ ติด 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 เอาใหม่ ติด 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 ติดนะครับ ติด ติด โอ้ ไปละ ไปละ โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว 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 โอ้ <laughs> โอ้ วิ่งมาหาแม่ละ โอ้ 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 โอ้เอาแล้วเอาแล้ว กอดแล้วครับกอดแล้ว ผมชอบของผมนะครับ โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โอ้ โอ้เตะออกแล้ว <laughs> เตะออกแล้วเตะออกแล้ว เตะออกแล้วเตะออกแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ยตกใจ ตกใจนะครับโอ้ ตกใจโอ้โอ้ขาหลังขาหลัง ทั้งสองข้างเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเก็บบอลให้ใหม่นะครับเก็บบอลให้ใหม่ โอ้โอ้ <laughs> สงสัยเอาอันไหนดี โอ้ไม่กล้าเตะนะครับดูที่ไม่กล้าเตะออก โอ้ออกแล้วนะครับลูกบอลออกแล้ว ลูกบอลออกแล้วลูกบอลออกแล้วโอ้โหเก่งเลยนะครับ เก่งครับเก่งเก่งมากเก่งมาก โอ้โห ทำอะไร โอ้โหอย่ามาเตะตานะไม่ได้ โอ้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 ดูมองแล้วดูมองแล้ว ดูมองแล้ว ทำอะไร ทำอะไรโอ้ยมอกตามอกตา มอกตา <laughs> มอกตาไม่เอา โอ้ ทำไงเอาลูกบอลได้ ทำไงลูกบอลได้นี่ลูกบอลคนละอยู่คนละ อยู่ทางนอกซะแล้ว เตะออกสนามไปแล้วเมื่อกี้ สนามไอโนบายนะครับวันนี้ มาดูน้องสงกรานต์เล่นกันนะครับ สนามไอโนบายของน้องสงกรานต์นะครับ โอ้โอ้ โอ้ ไปแล้วนะครับไปแล้ว โอ้ดูนะครับ โอ้ดูนะครับ โอ้โอ้โอ้ ดูดิครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เลี้ยงมาแล้วครับ มาแล้วครับ เลี้ยงมาแล้วครับ เลี้ยงมาแล้วครับ เลี้ยงมาแล้ว ไม่เตะนะครับ ไม่เตะ <laughs> ไม่กล้าเตะเข้าโกนะครับ ไปแล้วครับ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เลี้ยงบอลแล้วครับ เลี้ยงบอลไปแล้ว นอนนะครับ นอนทับก่อน <laughs> อ๋อ นอนทับก่อนนะครับ นอนทับก่อน โอ้ ตบก่อน ตบก่อน ตบก่อนนะครับ ตบก่อน ถีบเลยครับ <laughs> ขาหลังนะครับ ขาหลัง เอา โอ้ โอ้โห วันนี้เตะแล้วครับ โอ้ เตะแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขึ้น <laughs> เอาแล้วครับ ไล่บอลไปแล้วครับ ไล่บอลไปแล้วครับ ไล่ครับ ไล่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ไม่ชูตนะครับ ไม่ชูต ยังสงสัยอยู่นะครับ ยังสงสัยอยู่ <laughs> ยังสงสัยอยู่นะครับ ยังสงสัยอยู่ เพราะสนามกว้างมากนะครับ สนามกว้างมาก มาแล้วครับ แล้วครับ <laughs> เอา ไปแล้วครับ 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 แล้วครับ แล้วครับ โอ้ โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว มา ชูด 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 ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า ยังมองอยู่ครับ ยังมองอยู่ ยังมองอยู่นะครับ ยังมองอยู่นะครับ ยังมองอยู่ ยังไม่เข้าอะครับ ยังไม่เข้า สงสัยครับ สงสัย <laughs> มาครับ ไล่ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว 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 โอ้โห นะครับ โอ้โห ไม่เข้านะครับ เฉียดนะครับ เตะขาหลังนะครับ เตะขาหลังนะครับ เตะขาหลัง โอ้โห วันนี้มันมากครับ มันมาก อ่ะ มาแล้วครับ มันนะครับ มันนะครับ มันแล้วครับ มันแล้ว มันมากครับ มันมาก โอ้ ไม่เข้าโกครับ ไม่เข้าโกครับ ไม่เข้าโก ไม่เข้าโกนะครับ ไม่เข้าโก มาครับ เตะขาหลังไม่เข้านะครับ ไม่เข้า โอ้โห ครับ ทีมชาติครับ <laughs> ไปดูอ้อยก่อน <laughs> ไปถล่มอ้อยแล้วนะครับ ไปถล่มอ้อยแล้ว <laughs> อ่ะ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เตะครับ เตะไป เตะไปครับ อ่ะ เรามาดูทีมชาติกันนะครับ ทีมชาติ โอ้ ไปหาแม่ก่อนครับ ไปหาแม่ก่อน พักครับ โอ้ ทดการบาดเจ็บนะครับ ทดการบาดเจ็บนะครับผม โอ้โห ครับ วันนี้ ทีมชาตินะครับผม สนามไอโมบายนะครับ บ้านตะกลางนะครับ <coughs> ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว แตะเอาชุด โอ้โห พลาดครับ พลาด พลาด โอ้โห พลาด อ้าว บอลไล่ตัวนะครับ <laughs> บอลไล่ตัวนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้โห ไปแล้วนะครับ ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ มาแล้วครับ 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 เลี้ยงบอลไปแล้วครับเตะแล้วครับขาหลังครับเตะ <laughs> มาแล้วครับขาหลังครับมาแล้วครับ มา มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเตะขาหลังครับโอ้โหเตะไม่ถึงนะครับเตะไม่ถึง สงสัยคงจะเหนื่อยมากแล้วครับทีมชาติของเรา ซุปเปอร์สตาร์ของเรานะครับ เอ้าเบียร์แล้วครับเบียร์แล้วครับเบียร์แล้วครับเบียร์ครับ ต้องมีลูกหวีดครับต้องมีลูกหวีดได้ด้วยนะครับโอ้ <laughs> โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ยโอ้ย <laughs> ครับ ไปแล้วครับชุด เข้าครับเข้าหรือเปล่าครับเข้าหรือเปล่าครับเข้าโกไปครับเข้าหรือเปล่าเนาะเข้าหรือเปล่าเนาะเข้าไปครับเข้าไปครับเข้าไปครับโอ้นอนทับก่อน <laughs> เข้าครับ เข้าไปครับนิดหน่อยครับนิดหน่อยเอ๊ะไม่เข้าเลยครับไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าโอ้ไม่เข้าไม่เข้า โอ้ไล่ไล่ไล่มาแล้วละ โอ้ไม่เข้านะครับไม่เข้า โอ้โหนะครับผม ไม่เข้าเลยนะครับไม่เข้า ไม่เป็นไรครับยังจับลูกบอลได้นะครับ จับนะครับไม่ครับไม่กล้าครับไม่กล้าครับไม่กล้าลูกบอลนะครับผมไม่กล้าเอาทำคณะกรรมการ คณะกรรมการให้เลยครับ วิ่งอ้อมครับรอบสนามนะครับวิ่งรอบสนามนะครับ วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว เอากดก่อนครับกดก่อน เตะขาหลัง ขาหลัง ขาหลัง <laughs> เตะขาหลัง นอนทับก่อนนะครับนอนทับก่อน โอ้นี่ยังไง โอ้โหนะครับ ดูนะครับดูนะครับโอ้โห เหนื่อยนะครับจับลูกบอลเหนื่อยนะครับตบก่อน เหนื่อยแล้วนะครับ ทีมชาติของเราเหนื่อยแล้วครับผมนอนกอดบอลแล้ว ยังสู้ต่อครับเตะขาหลังอยู่นะครับเตะยังสู้ต่อครับยังสู้ต่อ ยังสู้ต่อครับยังสู้ต่อ โอ้ <laughs> โอ้โหนะครับ โอ้โห นอนกอดแล้วนะครับนอนกอดแล้ว โอ้เตะขาหลังครับเตะขาหลังครับเตะขาอีกโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โอ้โหโอ้โอ้โหกับไล่มาครับไล่มาแล้วไล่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 เตะแล้วครับเตะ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 เข้ามาครับเข้ามาครับ เข้าแล้วนะครับเข้าแล้ว คณะกรรมการเข้าหนึ่งประตูครับผม หนึ่งประตูครับหนึ่งประตูและทีมชาติของเรานะครับ หนึ่งประตูครับหนึ่งประตู มานี่มานี่เลย ครับ1 ประตูต่อ 0นะครับ ทีมชาติครับผม ซุปเปอร์สตาร์ตัวเล็กๆของเรานะครับ1 ประตูแล้วนะครับ1 ประตู <laughs> ยังชะงักอยู่นะครับชะงักอยู่1 ประตูครับ1 ประตูต่อ 0นะครับ1 ประตูต่อ 0ครับโอ้ขาหลังครับ ขาหลังครับขาหลังครับขาหลัง เอาไปแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห นะครับดูนะครับ ดูนะครับ ไปเตรียมท่านะครับ เตรียมแบบยังไงเนาะเตะเข้ายังไงเนาะเมื่อกี้เนาะว่า โอ้ดูครับเตะประตูขู่แล้วครับขู่นะครับขู่ เตะประตูนะครับเตะประตูขู่แล้วนะครับทีมชาติของเรา ไปครับ เข้าไปแล้วครับ1 ประตูต่อ 0นะครับผม จาก นักทีมบอลของเรานะครับ ทีมชาติของเราศักดิ์มงคลครับชื่อเป็นนักมวยนะครับผมเตะบอลนะครับวันนี้ โอ้ โอ้ โอ้เอาแล้วครับ เอาแล้วนะครับยังงงอยู่ครับ ยังงงอยู่นะครับ ทีมชาตินะครับศักดิ์มงคลนะครับผม แต่เป็นนักทีมชาตินะครับผม นักฟุตบอลนะครับผมนักเตะ ดาวซันโวนะครับ <laughs> ดูนะครับ โอ้โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้กอดนะครับจะเข้าแล้วครับไม่เข้าไม่ให้เข้าครับผมกอดได้ก่อนนะครับกอดได้ก่อน โอ้โหกอดไว้แล้วนะครับกอดไว้แล้วกอดไว้แล้วนะครับกอดไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าให้ผมเตะก่อน <laughs> โอ้โหนะครับ ทีมชาติของเรานะครับผม โอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาแล้วครับไปแล้วครับ ว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไงครับ โอ้โหครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ กล้ากล้ากลัวกลัวนะครับกล้ากล้ากลัวกลัวนะครับผม จะเอาไปบอลจะเอาไปลูกบอลมั่งไม่กล้าเข้าถอยครับถอย <laughs> นักฟุตบอลกลัวบอลซะแล้วครับผม นักฟุตบอลกลัวบอลซะแล้วครับไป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 แล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โหเข้าไหมครับเข้าไหมครับ เข้าสองลูกครับสอง <laughs> โอ้โห นะครับ2 ประตูต่อ 0นะครับผม นอนกอดเลยครับเก่งมากครับทีมชาติของเรานะครับผม นอนกอดไว้เลยนะครับผมนอนกอดไว้เลย โอ้โห โอ้โหกอดได้เลยครับกอดได้เลย ทีมชาติครับผมครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาดูฟุตบอลครับทีมชาตินะครับระหว่างศักดิ์มงคลนะครับผมทีมชาติไทยครับ อยู่ที่หมู่บ้านช้างนะครับ เข้า2 ประตูต่อ 0แล้วนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาน้องกะละมังนะครับมาสู้กับ ทีมชาติศักดิ์มงคลนะครับผม กับดาวซันโวของเรา วันนี้ สู้คนเดียวไปก่อนนะครับ มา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 ได้ลูกที่สามหรือเปล่ามานี่เร็วๆ ไป ลูกที่สามเราไปนะครับผม ครับ2-0แล้วนะครับผม ไปแล้วครับกลัวบอลนะครับกลัวบอลนะครับกลัวครับกลัวครับกลัวกลัวครับกลัวครับกลัวครับกลัวกลัวครับกลัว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 ครับกลัวแล้วครับเอาไหมครับเอาไหมครับเอา ไปครับไม่กลัวครับไปแล้วครับเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วครับเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับ เอาเตะแล้วครับเข้าแล้วครับเข้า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  เข้าแล้วเปล่าเข้าแล้วเปล่า3-0หรือเปล่าครับเข้าแล้วเปล่าเข้าแล้วเปล่า อ้าวยังไม่ให้เข้านะครับยังไม่ให้เข้าเข้าไปแล้วครับผมเข้าไปแล้วนะครับโอ้โห เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วโอ้โหนอนกอดไปเลยครับผม3-0นะครับผมดูดีใจครับตบบอลใหญ่เลยนะครับผม ทีมชาติของเราศักดิ์มงคลนะครับดาวซันโวรุ่นใหม่นะครับผม น้องใหม่กำลังมาแรงนะครับดาวซันโว <laughs> นอนกอดบอลซะแล้วครับผมนอนกอดซะแล้ว โอ้โหครับตบบอลด้วยครับตบบอลดีใจนะครับผม3-0นะครับผม โอ้โหนะครับ ดูนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทีมชาติของเรานะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมชาติน้องทีมชาติของเราครับ3-0ครับวันนี้ น้องศักดิ์มงคลหรือดาวซันโวใหม่นะครับ <laughs> โอ้โห โอ้โห เหนื่อยหรือเปล่าครับ เหนื่อยหรือเปล่าเนาะ โอ้ โอ้ยังมาครับยังไม่เหนื่อยนะครับยังไม่เหนื่อยยังสู้ต่อได้ครับผม ยังมีพลังร่างกายแข็งแรงนะครับผม <laughs> เก่งเก่งจังเลยค่ะ <laughs> โอ้โหครับ เอาเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ทีมชาติของเราครับไปแล้วครับโอ้เตะขาหลังไปแล้วครับเตะขาหลังให้เลยครับสกัดลูกออกมาได้ครับผม เตะขาหลังโอ้เตะขาหลังครับผมเตะขาหลังครับเตะขาหลังโอ้ครับผมดูเลยครับเตะขาหลังให้เลยครับผม ไปแล้วครับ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  จะเข้าประตูที่สี่หรือเปล่าครับเอาครับเข้าหรือเปล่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 าครับลุ้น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 นอนก่อนนะครับนอนทับไว้ก่อนยังไม่ให้เข้านะครับยังไม่ให้เข้า ยังครับยังยังครับยัง ตบเล่นก่อนครับตบเล่นก่อนเดี๋ยวเข้าแน่นอน <laughs> โอ้โหครับผม โอ้โห ไม่ให้เข้ายังไม่ให้เข้าครับยังไม่ให้เข้า ยังไม่ให้เข้าครับยังไม่ให้เข้า <laughs> โอ้ครับผม สนุกมากครับ สนามไอโมบายของน้องสงกรานต์ครับผมทีมชาติไทยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอ้โห ก็ วันนี้น้องคงจะ3-0นะครับผม3-0นะครับผม <laughs> คงจะเหนื่อยแล้วนะครับพักผ่อนนะครับผมหมดเวลานะครับหมดเวลา หมดเวลาแล้วนะครับผมหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วนะครับ <laughs> หมดเวลานะครับผมหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ระวังศักดิ์มงคลนะครับผมชื่อเป็นนักมวยนะครับ เตะ เล่นมนต์นะครับอุดูตด ดูตด โอ้โห โอ้โหเหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว โอ้เหนื่อยแล้ว นอนกอดก่อน นอนกอดก่อน สบายสบายตบด้วยครับ <laughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับน้องสงกรานต์หรือน้องศักดิ์มงคลนะครับทีมชาติไทยนะครับ ทีมชาติตัวแทนจากหมู่บ้านช้างนะครับผม จังหวัดสุรินทร์ครับ ทีมชาติจังหวัดสุรินทร์ครับผม <laughs> หมดกำลังแล้วหมดละ ฮะหมดกำลังแล้วนะ โอ้โหน้องหมดกำลังแล้วนะครับผม เล่นบอลเหนื่อยแล้ววันนี้ เดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวแต่งตัววันนี้เดี๋ยวแต่งตัว เดี๋ยวแต่งตัวชุดสวยๆนะครับ ช่วงบ่ายๆให้น้องพักผ่อนก่อนนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องสงกรานต์นะครับผม เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆนะครับน้องจะแต่งตัวหล่อๆนะครับเนาะแต่งตัวหล่อๆชุดๆที่แม่ๆได้มอบให้นะครับผม เราจะออกมาวันละชุดวันละชุดครับผมทำคลิปวันละชุดวันละชุด ก็ กราบขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม ที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมกลับที่เป็นกำลังใจให้กับน้องสงกรานต์และคุณตาคุณยายนะครับผม ก็ขอประทานนะครับผมกราบขอบพระคุณท่านมากครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเจอกันนะครับผมกราบขอบคุณมากครับ